เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft Survival Team อีกแล้ว แต่เริ่มมานี่คือฝนตกกันอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหหมุนหัวเล่นแป๊บ เออ อืม แป๊บนึงปรับมุมมองก่อน อ้าว เออ อ้าวฝนหยุดตกแล้วเหรออ้าวไม่หยุดด้วยว่ะ เอ้ยฝนไม่หยุดตกเอ้ยเสียจุยแป๊บมิกุมิกุอาโนเนะเอาไม่ใช่ พี่ MR.JEEN ครับอ้าวแล้วทำไมขังไม่ให้ผมเข้าไปใจร้ายจัง โอเค อู้วัว นั่นมันหมานี่ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีตัดไม้เล่นดีกว่า เอ๊ะเอา อยากให้มืดเนอะจะได้แบบว่าฟัดกับพวก monster แล้วใครมันไม่ ไม่เห็นมีทอสเลยเนี่ยทอสอยู่ไหน อืมมีกางเกง มีกางเกงไว้ใส่เล่น ไม่ใส่ดีกว่ากางเกง ไอ้กางเกงที่เก็บได้จาก skeleton เมื่อ part ที่แล้วนะครับ โอเค อืมทำอะไรกันดีพี่ นี่ สร้างบ้านเหรอ ช่วยด้วย ขอช่วยด้วย ให้ผมทำอะไรพี่
ลามอน
ฮะ
ลามอน
ลามอนแต่มันไม่มืดว่ะ ทำถูกอะ น้ำไม้เต็มบ้าน โอ้ยทำไมตรงที่เก็บกล่องมันไม่มีทอสเลยเหรอ นี่แน่เออสว่างขึ้นแล้ว แล้วก็วางไว้ตรงหัว furnace อ้าว หัว furnace ทำไมวางไม่ได้หัว furnace อ้าวไอ้ตึ๊ดติดกระปุ่ม หัวครับเต็งเลเวลอันน่ะ อ้าว โอ้ล่วงเอ้า กดปุ่มเปิดขึ้นไปอึ๊บโอเคออกได้ ปักเขาตรงไหนดี นี่ตรงทุ่งหญ้าเลย
แม่ของไปเรื่องใหญ่บอลพี่ไปเอา
ตรงนี้ปักแล้ว นี่นอนตรงนู้นตรงนู้น
แค่หล่อจริงนะเยอะขนาด
นี่บอกให้รู้ว่าใครใหญ่ไม่ใช่ นะวัวเราใหญ่ใช่ไหมหรือเปล่า
ชอบมียูอะ
อ๋อ มาหรือเปล่า
มียูที่หลักสามมียูแปด
ทำไมมันเห็นตัวเลยวะ
จำได้ ชอบกันดีมันดี เออใช่กันดีมันดี
อ่าเฮ้ย spider มานี่แน่นี่แน่ฆ่ามันนี่แน่อ้าวไม่ได้อะไรเลยอ่ะล้อเล่น บอกหลอกคนอื่นบอกหลอก MR.JEEN and HAM เงี้ย แต่ว่าแต่เมื่อกี้มันเห็นหัวอะไรอะหัวยาเปล่า เนี่ยไอ้บล็อกยาเนี่ย
จะเอาหัวเขากลัว
อะ creeper ไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> creeper มันแล้วมันงาอะล้อเล่นขุด gravel ดีกว่าไปสกัดฟินเล่น เอ้านั่นมัน Herobrine ที่มีตาดำอยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่ผ้าคลุม iron golem นั่นก็คือแฮมนั่นเอง วิ่งวิ่งสี่คูณร้อยเออวิ่งสี่คูณร้อยในน้ำผมโขย
สี่คูณร้อยโอ้โห
สี่คูณร้อยในน้ำเป็นไงล่ะโคตรเทพ
เอาเอา
เอาเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงครับผมเลยต้องขยับโทรศัพท์ผมมาใกล้ๆอ้าวแต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงพวกคุณล่ะเขาจะได้ยินเสียงไหมแล้วคุณอาจจะไม่มีตัวตนอยู่ก็ได้
ไม่ต้องหรอก เรื่องกู
อ้าวเฮ้ย มาขุด gravel เลย นี่นะวันนี้ไม่ปวดหัว
โยฮีโร่บายกำลังยิง
ปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับอะไรก็ทำปากเมื่อไม่ปวด
ฮีโร่บายกำลังจะยิง ขอเตือนฮีโร่บายกำลังจะยิง
พอแล้วหนู
bye bye
ยิง
กูวิ่งมารับกระสุนเองนะจิ๊บ
โอ้นั่นไง
เราจะวางกาเวล
แล้วเราขุดดินทำไมวะเนี่ย
เอาไม่เอาอ่ะ
อืม ขุด gravel เอาไม่
อ่าลูกกระสุนคืนมา เอาลูกกระสุนกูคืนมา
ขุด gravel แม่งเลย บึ้ง
เอาใครเป็นคน
เอาคืนมา
บึ้ง
แก่บ้าง
เอาลูกกระสุนกูคืนมา
บึ้ง
เออ
เอาลูกกระสุนกูคืนมา คืนมา เร็ว
ยืมขยับไปใกล้ๆแล้วก็ขูด
ลูกกระสุ น
เดี๋ยวครอบครัวนั้นจะย้ายเข้าบ้านแล้วนะ
จะขูด
ลูกกระสุนก
ขู
ู
ด
หาใหม่ได้
เฮ้ย
เอาลูกกระสุนกูมา
แล้วก็ขูด ไม่มีขนไก่พี่
กูหมายถึงไอ้จีน
เฮ้ยเปื่อยสุด
แล้วพี่จะเอาอะไรอ่ะ
ลูกกระสุน
อ้าวเฮ้ย ลูกกระสุนอะไรวะ
จีน
ลูกธนูเหรอ
เออ
อะไรวะ
จี
โมค้าอยู่ที่เองไม่ใช่เหรอ
น ไม่
อะไรของเขาวะ
ลูกกระสุนกูว่า
แล้วเราเคยดู
ก็คอยแล่นไปสู่ความมืดมันอันไกลโพ้น
เอาบล็อกนี้มาแม่ง ให้กาเวล เอาหินกากามาทำบ้านนี่ดีกว่าบ้านบ้านหินเก่าของเรา เอามาบ้างอ่านี่ไง เยี่ยม ก็แย่มาแต่ ไม่ไม่ใช่ หืนอีกแล้วเรา
เร็วบอกดิคลิปหน้าจะลงไปต่อเมื่อมีคนกดไลค์ ห้าคน
นะ เออ จะมีคนกดไลค์หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอให้
กดไลค์สักคนอ่ะเดี๋ยวลง
ใช่ กระทืบไลค์นะครับ
หนึ่งหนึ่งกระทืบไลค์หนึ่ง
กระทืบไลค์กระทืบกระทืบโทรศัพท์นะครับให้โดนปุ่มไลค์โอ้โหอย่างนี้เขาไม่กดให้ยังดีกว่าเลย อ๋อทำแบบนี้ไงแล้วมันจะเป็นต้นไม้ยักษ์แล้วจำได้ไหมไอ้ map ที่เราเล่นที่พี่จีน
พ่อค้าจีน
ที่ MR.JEEN ค่ะพ่อเพ่อค้าจีน พ่อค้า MR.JEEN แล้วผมผมก็ขุดแบบว่าต้นไม้อะไรนะแบบว่าเลื้อยไปเลื้อยมาเป็นขั้นบันได
ทำให้เรา
ซึ่งมันก็กำลังจะเกิดขึ้น ไอ้วัวโง่
เร็วฆ่าพี่ที
ทำไมอ่ะ
ฆ่ากูเลย
ถอยถอยถอยแต่ critical
ฆ่ากู
critical critical
เฮ้ยมึงใช้ดาบเหล็กเลยเหรอ
อ้าวไม่ได้
เฮ้ยเปลืองไปปะเนี่ย
คือผมจะเอาไปสู้กับมอนเนี่ย
ไหนมอนมึงอะ
ก็หาอยู่เนี่ย
หา มาอย่างโกง แล้วเหล็กเหลือสามสองก้อนเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงก็มันมีอยู่เหล็กสองก้อนมันมีเหล็กอยู่สามก้อนที่ผมเคยไปขุดได้แล้วเอ้ยเหมือนเห็นตา spider อ่ะนั่นไง เฮ้ย spider bug spider bug ว่ะ ดูดิ
ไอ้พี่
ฆ่าแม่งทิ้งเลยเอ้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 ยเอื้อมันกัดแล้วมันกัดแล้วเอือเออได้
เออ
string มาอันนึง เมื่อไหร่จะได้ทำตกปลาตกปลาเบ็ดปลาเบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลาเบ็ดเบ็ดเบ็ดอู้ spider อีกอันนึงติดต้นไม้อยู่ ไออีกตัวไม่ใช่อีกอัน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อ้าว ไม่โจมตีเราเหรอไม่โจมตีไหมเดา โอ้ยได้ eye spider eye ทำแมวอะไรเนี่ยฮะเอามากินเล่นหรือไง spider eye เนี่ยอยากได้อยากได้ลูกธนูไม่ไม่ใช่ลูกธนูได้ไอ้นี่ string ใยแมงมุม ใยแมงมุมก็ยาวอยู่อยู่ใน item โอ้ต้นไม้ยักษ์ ไม่ใช่ อะไรเหรอ
ไปหาแกะมา ที่ตัดขนแกะอยู่ในกล่องมาเอา
หาอยู่ อ่ะ เดินกลับบ้านแป๊บ ตอนนี้หาไก่อยู่ หาไก่ไก่ก็ตอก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  กระตอกกระตอกกระติกกระตูกระอับอ้าไม่ใช่ละ โอ้นี่มัน
แฟนกล่องสองอันนี้ตรงนั้นที่ฟาร์ม
มันคืออะไรวะ กระบอกน้ำมา
เป็นพวกเกษตร
บ้านอยู่ไหนวะ บ้าน
เอ้ยเอามาเอาที่เอาที่ทำของแก
ฮัลโหล อันยองบ้านอยู่ไหน
เดี๋ยวเอ็งย้ายของนะ
อันยองบ้าน
ฮะ
บ้านบ้าน
เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวย้ายของนะเคบอก
ย้ายของอะไร
บ้านอยู่ไหน บ้านหาบ้านไม่เจอ เยี่ยมเลย เอาเลยครับจังหวะนี้อ่าไม่เจอว่า
แฮมแกะ
เจอแก
ตัดตัดขอเล็ก
ไม่คือผมยังไม่ได้กลับบ้านแล้วมีดาบอยู่
กำลังอยู่ไหนกำลัง
ไม่ผมอยู่แบบว่าเหมือนจะหลงอ่ะ
ตาย
ตอนก็จำได้ว่าทีเอเดินมาทางเนี้ย
มึงหาดาบเหล็กด้วยนะมึง หาเหล็กด้วยนะมึงสองก้อน
อ่ะแล้วมันเกี่ยวกับการต้องฆ่าตัวตาย
แล้วแต่ หาทางกลับบ้าน
โอ้ sugar cane เก็บก่อน
เอาเฮ้ยตายเฉย
ตาย แล้วคนมีดาบเหล็กก็หายหัวไปไหน
พี่ไม่ต้องห่วงหรอก พี่ไม่ต้องห่วงหรอกเหล็กผม มีเหล็กผมอยู่สามก้อนในนั้นอ่ะผมขอ เอ๊ะ
เฮียจะตายแล้ว
แต่มันก็แหลกอยู่อ่ะ
มึงยิงเลยแม่งยิงในดงหญ้า
เรา
ของหายส่วนหนึ่ง ของสำคัญหายเนาะ
คืออะไร
ฮะ ขวานกับ ขวานไปไหน
ฮะ
ขวาน
ขวานเหล็กขวานไม้
ทำไมเหมือนมันที่เดิมวะ
มา ขวานหิน
โคตรแหลกเลยว่ะ
เอลเต้นไปจนถึงบ้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเอง
โอ้ใส่ของ
มันจะอยู่ตรงน้ำนั่นแหละจำได้เลย ลองข้ามไปอีกฝั่งดิ
โอ้ของโคตรสำคัญ
ต้องทำคนเดียว
สลับวางแล้ว สลับหน้านะ
ของสำคัญคือแกะไม่ได้ แฮมขนแกะมีอันนึงมาฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
หาเองอะเนาะ
เฮ้ยมันเห็นแสงไฟ เฮ้ยบ้าน เอ้าไม่ใช่ ผิดที่เลย
ผมไม่ตกไม่หยุดเลย
กินล่อวัวให้หน่อยดิ
มันหลอกให้ตายใจเหรอพี่
นี่อยู่นี่
เอาของหาย
มันไม่ใช่ข้าว
อย่า สิ บ้านเราอยู่ไหนกัน
นี่นี่ข้าวอยู่นี่ แต่นั้นเต็มแล้วจีนโอ้โหอะไรวะ
เห็นมันเต็มแล้ว
ลอกแกะก่อนก็ได้นะ
กลับทางเดิมดีกว่า แต่ตอนนี้โคตรแหลกเลย เดี๋ยวผมขอตัดไปสักช่วงนึงนะครับจนกว่าเราอาจจะเจอบ้าน
มีตัวอะไรบ้างเพื่อน
เอาครับตอนนี้ตอนนั้นจะไปล่ามอนแต่สุดท้ายก็ เรียบร้อยครับหลงทางแล้วเนี่ยกว่าจะกลับบ้านมาได้โอ้
ที่ตัดขนแกะ
ด้วยความช่วยเหลือกับแฮมนะเขาบอกให้เดินตามดวงอาทิตย์มาโอ้โห
ไม่มีไม่มีอะไรฟังแล้ว
อย่าบอกนะว่าที่หลอนอาหารรถนี่คือบ้านเราอยู่ตรงแดดเนี่ยโอ้ ร้อนเหลือเก
เนี่ยบ้านิเราอ่ะ
นอ่ะ
มีหมาฝรั่งเยอะ
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นบันไดอ้อเนี่ย
จีนได้แล้ว
อ่ะ
บ้านเราอ่ะ เจอหมาฝรั่งเยอะมากเลยอะ
เอาต้นนั้นเลย
เออ
ตื้อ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 อะไร
ใครมาถางต้นนี้นะพี่ฆ่าทิ้งหมดนะ ไม่เว้นนะมึง
ฮะ ฆ่าใครอ่ะ
ฆ่ามึงอะคนที่ตัดอะ
เอาทำไมอ่ะ
คนที่ตัดอะมึง
ใครตัดขนแก่
หนาวมั้งอะ รู้ไหมทำไมทำไมมัน
ไม่นะบอกยาจะหมดเอาทุกวัว
จีนเอาที่ตัดขนแกะมาดิ
มาเดี๋ยวไปตัดเอง
กูไม่ตัด
เอาไปไหนอ๋อตัด
ชื่อจอนไง
เอาไปถางหญ้าใช่ไหม
เร็ว
แล้วเตียงเราล่ะ
เร็ว
เตียงเราอยู่ไหนวะ
โอ้โดนเฉียงอีก
เตียงอยู่ไหน
ใจเย็นเตียงยัง
จอนเลยเหรอตัด
อ่า
ไม่ครบเลย
เอง
โอเคใจเย็นใจเย็น แค่ถามเฉยๆระหว่างนี้ครับสิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือว่ายเรือแม่งเล่นมั่นใจ
วายวายเรือ
มึงก็ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมนี่เซิร์ฟใคร
อ่าอ่าช่วยช่วย
นี่เซิร์ฟ
อ่าช่วยช่วยช่วย ทำเลยครับ
เซิร์ฟให้โอ
ทำเลยครับครับฮัลโหล
ขุดหินไอสัตว์
เดี๋ยว อืมไปปลูก sugar cane ดีกว่า
ภาพที่สองหรือภาพที่สามหรือภาพที่สี่หรือภาพที่
เตอเตอเตอ
สี่มันมีฟ็อกซี่
ตัดไม้ดิ
ก็มันบอกว่า
ไม่ใช่ต้นพี่นะ
ฝรั่งก็คือฝรั่ง
โอ๊ย
แล้วกินได้ไหมเหลืออยู่นี่นะ
ต่อเติมได้
นี่ ปลูก sugar cane ตื้อดึน เออตกใจ เมื่อกี้เหมือนเห็นไอ้น้ำแมวแมวแมวไอ้น้ำแมวแมวแมวไอ้น้ำแมว เฮ้ยทำไมซอมบี้มันอยู่ในบ้านวะไม่
เอาเมื่อกี้กูเข้าไปยังไม่เจอเลย
ตบแม่งเลย ตบแม่งกระเด็นเลย
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เข้าไปยังไม่เจอเลยนะ
อืม
นีโอมีดวงดวงกับเรื่องนี้มากดวงกับเรื่อง
เอากองหายเอามาช่าง ไปขุดเหมืองเอาขุดเหมืองขุดเหมืองขุดเหมือง ไปฟันพวกมอนเล่นนี่แหละ
รู้หรือเปล่ามันไม่
จีนอันนี้เป็นหอดูดาว หอดูดาว
ตอนนี้มันดูแปลกๆเลย
เราไม่กลัวหรอก
ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างเงี้ยแหละไหนอะไร
ไหนไรมึนหัวนะ
โอ้มีลาวาด้วย
น้ำมาดิ
ทำไมอะพี่
ทำลิกน้ำเหรอ
กูไม่ได้บอก
แต่มีลาวาแค่อันหนึ่ง
สองต้นติดกันเลยนะ
มาดิ
ไม่แฮมส่วนต้นที่ไอ้ที่มันเกินเกินได้ตัดออกเลยนะ
ต้นไหนอะ
เนี่ยคนละคนละเออเนี่ยคนละตัดออก
เฮ้ย
อะไร
มันตบกูอะ
เอาเอา sorry
ไอ้เหี้ย
ทำที่จะที่หัวใจแมวแมวก็ตายหาไม่เหลือซักตัว
ใครไม่รู้ ไม่รู้ก็แย่แล้วเนี่ย คนทำตกอีกทีนึงกูไล่ฆ่าเลยอ่ะ มึงดูดิถ้ากูตกอีกทีนึงอ่ะ
เดินได้ไงวะ ฮะ
มันต้องรอได้
แป๊บแป๊บ
ก่อน จะมา
วัด
โอ้เวียนหัว
พี่ เมื่อผมปรับ auto jump แล้วมันเป็นแบบนี้พี่ดู
อุ้ยภาคนี้ก็มี
ตึง
มันจะขึ้นเองมันจะเว้น
ขนาดเว้นยังขึ้นให้ด้า
ภาพที่สองมันมีตัว
เอาให้ตรงนะเจ
ปรับ auto jump อืมก็ปรับนานแล้วนี่นะ
บ้าน เอ้ยไม่ใช่บ้านหอ
ปรับนานแล้ว โอ้
หอดาวดู
แม่มันตาดำกับปาก
อืมเอ้ย
หอดูดาว
เอ้ย ไปอึบ
หอดาวดู
อึบ
เล็กยาว
เสร็จแล้ว
เออหัวโขกหัวโขกเอื้อเอื้อเออโอ้หัวโขกโอ้ยเออเอื้อจะตายหาแล้วโอ้โดนขี้แล้วโอ้แต่ไง
ที่ว่าจับมือด้วย
โอ้ยใช้มือดิ
วีปิด
อืม
ไอแฮมได้
นอนเลย
เอาไป
นี่แน่
วิธีการลงมันต้องลงแบบนี้แฮมดู
กระโดดลงน้ำเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจีนอยู่นิ่งๆดิ
อยากนอนง่ายนอนไม่ได้งี้ช่างมัน
จีนจีน
ดอดีดาดาฮันจะ
กูว่าแล้ว
อะไรอะพี่
กูว่าแล้ว
หมุนตัวตกมาแตก
โอ้ย โลก
ตัวแตก
เหยียบตีนเลยเออของ
โทษโทษโทษ
ของอยู่นู่น ในตัวกูไม่มีของเลย
โอเคเมื่อกี้ผมมีเรื่องกับคนในรถตู้
เอา
ฮัลโหลเวิล
เอา
อ้าวพี่
เดินเก็บของแบบหน้าโง่ๆแล้วเดินผ่านไปเลย
โอ้ใบไม้หนึ่งอัน
เออมึงตายแน่เนี่ยเออ
อะไรวะ ผมไม่ทำอะไร
เอาของคืนมา
อะไรผมวางไว้ในกล่องเลื่อน
เออเบบี้ ฉันหนักกล่อง ใส่บาตรเลย
ไม่อยู่
มีนางมีอย่างมีเอ้ยไม่มีอย่างอะไรมีใยแมงมุมอันนึงไหม
แตกแม่ง เยี่ยวถังมาดิ
ใครมีใยแมงมุมอันนึงบ้าง
เอ้าได้เอามา ก็กูโยนให้มึงอ่ะ
หิวข้าวทำไงดีฆ่าแกเลยไม่ใช่ เฮ้ยพี่แกะตัวแล้วเอาขนแกะมาตัดแม่งเลย
เออเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาแฮมขอที่ตัดแกหน่อย
และผมขอกะฆ่ามันนะหนูใหญ่
ลองดิมึงลองฆ่าดูดิ
เอาตัดเดี๋ยว
โอ้ เราบัวเล่นเอาวัวมันนี่โอ้ไม่ใช่เราเล่น เอาผมล่อวัวอยู่เร็วรีบตัดอ้าวตัดแล้วเหรอ
แม่ไปดูว่ามี
เอาจีนไปช่วยเติมต่อ
เอ้ยเตียงครบแล้ว
บ้านต้นไม้หน่อย
บ้านต้นไม้ อึ้มแม่งเลย
เดี๋ยวพี่ไป
ฮัลโหล
จีนมึงอยู่ข้างล่างอะนะ
คืนสองมันจะมาแล้ว
อยู่แบบ
ไปไปที่สี่
เอากล่องครับขึ้นไปสักกล่องไหม
โอเค พี่ถามตัวหนึ่งได้ก็ดีนะ
เฮ้ยมันจะมาแล้ว
ยังไม่มา
เฮ้ยเมื่อกี้
โอเคเมื่อกี้ผมไปพูดกับ อืม
มันมันต้องไอ้นี่รู้
เมื่อกี้พูดกับไฟในเฟนตี้สี่อยู่
มันต้องกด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 
แป๊บนึงครับขอพูดกับเขาหน่อย เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มันเละไป
ก็ใช่ไงมันจะไปแอบบนห้อง
อะไรอ่ะยัง
โอเคมาเข้าเรื่องไมค์ครับกันต่อนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงรอน้องเขาวิน
เปิดไฟดิเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเขาจะตกใจแล้วนักหนาวะ
เมื่อกี้เฟดดี้ โอ้ย
เดี๋ยวขอตัดไปแป๊บนึงขอดูเขาเล่นหน่อย
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคนะครับเราเริ่มนะครับโอเคเมื่อกี้ไปยุ่งกับเรื่องไฟในเฟนดี้สี่อยู่
นอนให้หมดนอนให้หมด
เอานอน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 โอ้อยากล่ามอนว่ะไม่เป็นไรนอนก่อน
เตียงกลางเว้ย
เปล่าแค่สลับที่กับทิกเกอร์แล้วก็
ของฟรีของฟรี
แฮม
ของ
มึงจะมาติกเหรอ
ตื่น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 
กลัวมันอะไรวะ
มาละ นอนละ นอนละไปเลย
ผมนอนทั้งชาติเลย
แอมยา เอ้ย
ตกใจไปในเฟรดดี้แล้ว อันไหนวะ
พี่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ฝัก
ไหนโตแล้ว นี่ไงโตแล้วพี่ถ้ามันเป็นเหลืองอ่อยปลายเป็นสีดำเนี่ยขุดแม่งเลย
ได้ไหม
แล้วใครมันน้ำตกทำน้ำตก waterfall อะ
เราเอง
อ้าว
เราเอง
พวกเราเอง
สวัสดีนะเราเอง พี่ผมให้นี่หน่อยเอานี่ไปพี่เอานี่ไปเอาดาบไปแล้วฆ่าผมละ
ถ้ามึงจะเอามาให้กู
เฮ้ย อย่ามาดันตู
ปิ้งปิ้งอ่ะ
สอยหน้ามึง
พี่ฆ่าผมหน่อย
มา
ฆ่าผมไม่งั้นผมจะตบพี่
โอเค
เก็บเวลด้วย
ได้ไหมวะ
อ้าว
โอ้ยพี่วันจะดับแล้ว
อันนี้โตยัง
พี่กดคิดอีก
โอ้ยแต่จะตาย
ไปไปมาเริ่มดีดี
พี่เอานี่บล็อกไม้
หนีหนีหนี
เอาบล็อกไม้
หนีโด
ผมจะเอาบล็อกไม้มาแต่งให้นี่แน่
เฮ้ยไม่ต้อง
มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
ตบเปี้ยง
เฮ้ยตบมันดิ
เอาดาบไปเอาดาบพี่ว่านแค่ปิดเอาดาบไปโห
อะไรพี่
ดาบอะไม่เอาอะ
ไหนดาบ
ข้างล่างอะ
เอาขึ้นไม่ได้
ตัวอยากให้ ฟ็อกซี่มันติดหัวติดไปเลย นี่มันแท่งแท่งอะไรบางอย่าง แท่งพลังงาน
แท่งอะไร
และหลังจากนั้นเราก็ขุดมันลงมาเอาใจ อ่าบันไดนี่คือแบบว่าโอ้อ่ะ อ้าวใครยิงวะเนี่ย
สเกลิตัน
เกลิตัน
ฮะ ไหนวะ พี่อย่าโกหกนะ
อ้าวโกหกอะไรพี่มีหนึ่งลูกอยู่แล้วไม่เชื่อถามจีนดิ
นี่มันก็ดีตัวด้วย
อืมคิดได้วะ
ลงมาซะ
เออ จะตายหาแล้วจะตายหาแล้ว
เออจีนตัววางให้หน่อยวางให้หน่อยเผื่อขุด
บอกเองนะ
เนียวเนียวไปบุกถ้ำนี้ดินี่คือคำสั่ง
มาเดี๋ยว
เนี่ยเนียวทำนะดู
ฮะ
ยีทำตัวบ้านเอง
ดูบุกถ้ำนี้
บุกอ๋อบุกทำ
มาแฮมเดี๋ยวจินทำบ้านเดี๋ยวจินทำตัวบ้าน
บุกมาแล้วพี่เตรียมดาบเตรียมปืนตีถ้ำเลยพี่ให้มันระเบิด
ไปมาเลย
ตอนมืดท้ายนอนตอนไหน
อันนี้ทางกระโดดทางกระโดด
เออทางลง
น้องหนูกลัวเฟกนี่ ต้อง skeleton ที่ไหนยิงวะ เครียดเลย
ตีแล้วเดี๋ยวมัน
เออคราวนี้ กูเชื่อแล้วว่าแฮมไม่ได้ยิง ถ้ามันทำอะไรน่ะเป็นรูเลย
ก็กูบอกให้นีโอไปบุกถ้ำแล้ว
เออแฮม
แป๊บนึงพี่ผมกำลังขึ้นมา
จะใช้ให้จะใช้ล้อมรอบตรงนี้บริเวณตรงน้ำตกไว้มันสามสองบล็อกเว้ย
ไหนดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ยเออ
เฮ้ยดาบหายดาบหายมึงตาย
ดาบหิน ดาบหิน ดาบหินช่างเถอะ
ดาบเหล็กนะเว้ย
หึอะไรพี่ดาบเหล็กผมเก็บกล่องแล้ว ไม่แล้วดาบหินผมให้พี่ไป
ผมเอา
ที่แต่
ดาบดาบหินอะไปหาแป๊บ ไปหาดาบหินก่อน
ทำไม
ผมอยาก
ไอ้จีนไว้ตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวกูมา
ตักไหนซะ
มีประตูอ่ะทำเอาวางประตูไหม
วางวางแบบเป็นรั้วจีนเออ
ทำเลยแต่กูไม่มีรั้ว
ต้องแบบเป็นแนวรั้ว
ขอเข้าทำหน่อย
ตัวมาทอสนะ มาทอสเข้ามาในบ้านแล้วมันจะได้รับ
แป๊บหนึ่ง
แปลว่าแบบวันที่ไหนจะได้รับจะได้รับไอเทม
ให้ด้วย
เริ่มน้ำ
ก็เดี๋ยวผมใส่
ให้ด้วย
ไม่
เดี๋ยวว่าวันนี้แม่ถาม
เออมังกรจะลา
ผมกำลังจ้องมองพี่จากในน้ำ
ที่บ้านเคยเห็นบนนี้นะ
แบกิว
ตีสาม
มึงแบกิวอ่ะ
ผมอยู่ในน้ำพี่หาผมไม่เจอ
เหรอ
ไม่เจอก็บ้าอะไรเงี้ย
ผมอยู่ข้างหลัง
แอมยิงธนูหน่อย
เออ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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จมจมจม
แบกิวมันต้องขึ้นมาแล้วถ้ามันขึ้นมาเราจ่อหัว
ผมไม่มาตายหรอกผมจะขึ้นก่อน
มันตายแล้วเพื่อน สวัสดีครับคุณแบกิว
ตายแล้วตายแล้ว
คุณแบกิวครับโอ้เก็บลูกมา
ประตูเปิดไฟเปิดมา
จินตบคุณแบกิวลงมาดิ คุณแบกิวเราขึ้นไป
กูไม่ได้แบบเว้ย ไม่ได้แบบเว้ยแบกิวที่ไหนแบกิวเขาดำน้ำด้วยเหรอวะ
แบกิวบีดีแบบ
ตบมันเลย
จินตบมันลงมา
ย่า
ฮะ
ตบแบกิวลงมาดิ
ไอ้
ตบแคทอะ
ยังไม่ยังยังไม่เสร็จ
ไอ้แคทมึงลงมา
ผมลงเองก็ได้วะ
มาแป๊บนึงเดี๋ยวกูสอยเองมาถอย
ไม่ไม่ไอ้
อิทวันไดฟิงเกอร์
ตุ่ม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 ตบ ตบกันใครตกแพ้
ไอ้
ว้ายแม่
เด้อ
เออ
ไอ้ลองไปเอา เออ
ฆ่าต่อฆ่าต่อ
เออ
มาเถอะ
โอ้ไอ้ตื้อได้
ขออีกตาหนึ่งเถอะ
ไม่ดูตรง
ไม่เอาพี่เรามาเล่นพี่อะไรวะ
เดี๋ยวนี้ไอ้แคท ตาเดียวตาเดียวเออ เออ
เออเออ
โอเคเข้าใจแล้ว
เงี้ยพี่ใช้ดาบแล้วขอตบหน่อยทีนึง
อุ้ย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 ทีนึง
เอาก็พี่ตบเรื่องใดดาบอ่ะพี่
ก็มึงก็หยิบเองอะ
ลั่น ลั่น
ก็หยิบไม่ทันเด้อหยิบไม่ทัน หยิบไม่ทันหยิบไม่ทันหยิบไม่ทัน หยิบไม่ทันช่วยด้วยหยิบดาบไม่ทันจ้า
มันตบมือจีน
กูใกล้ตายแล้ว
มันมีฟังเพลงอยู่ในกล่องแอมพี่หนูจะบอกว่าเฮ้ยลงไปในกล่อง
เออ ตำรวจ
เฮ้ยโทรศัพท์ใครวะ
เดี๋ยวตัวไหน
อูมินกับฟัก
อ้าว
เงี้ยว
มึงคิดว่ามึงเล่นกับกูได้ตลอดเหรอ
เอ้ย
น้ำนี่มันไต่ขึ้นมาได้ปะ
ได้
ได้
ถ้าแบตหมดมันจะหมด เออเว้ย เอาหลังคาแบบเรียบแล้วนะกูขี้เกียจทำ
เอ้ยหนี
มึงโดนกูแน่
เอามาพี่แฮมพี่แฮมมีให้วิ่งพี่แฮมก็ไม่วิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่ง ไป
เอ้ยตายเลยแกะตายเว้ย
แก่ตาย
ผมไม่ผิดนะพี่พี่ พี่อยากทำเองนี่
จะวิ่งได้กันอีกนานไหมเนี่ย
วิ่งไล่นานมาก
ไป
วิ่งไล่กันนานมาก วิ่งไล่กันนานมาก
ฮะ
ขอทางตัว
ไม่ใช่สุญญากาศมันเป็นหน้ากากการไอ้พวกที่ต้องใช้หน้ากากอะ
ก็เมื่อกี้พูดว่าหน้ากากไม่ใช่สูญญากาศ ใส่หน้ากากมันจะได้ดีใจ
สัตว์เดี๋ยวมึงคอยดูนะไอ้แคท
ไปไปกลับ นะมีอย่างแรกคือหาทรายให้ก่อน
ตบไป
อ้าว
ยังเลย
จีนฆ่าแม่งดิ
เฮ้ยจะตายอยู่แล้ว
อุ้ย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 แคทนี่มันแสบว่ะ
แสบแสบได้กันแหละ
มันไปแบบนี้เหรอ
จีนตบแม่งดิ
เดี๋ยว
มึงโดน มึงโดนแน่จีนมันตกแล้ว
แต่อย่างแรกขอซื้อกระจกก่อน
ที่มา
มันตกแล้วเฮ้ย
ใครลงวะใครลงวะใครลงวะ
ไอ้ไฟ
ไอ้ลงแม่งเลย
เออเดี๋ยวในโอเซิร์ฟนี้เราจะเล่นกันเฉพาะตอนที่เราเล่นพร้อมกันเท่านั้นนะโอเคปะ
เออได้ได้ได้ก็ผมก็เล่นผมแค่และแบบซิงเกิลผมก็เล่นแบบซิงเกิลแต่ไม่ได้จะตายแล้ว พี่ขี้โกงอ่ะพี่ไม่ดาบ
ก็มึงว่าหยิบเองก็ได้ก็มา
ตื้อตื้อ อะไรวะโอ้ยสองลูกหนึ่งว่ะ
แจมด้วยแจมด้วยจะตายละอันนี้ออกข้าพี่เลยตีเลยตีเลยจะตายละ
นี่ อยู่ไหน อะไรอะไร ไอ้เกียเลย เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเออเอาเฮ้ยผมกดออกคือทน
จีนมาแล้ว ไอ้เหี้ย
ออกออกยังไง
ผมกับผมผมหากดเมนเมนู
เอาแล้ว
ไม่หายไม่หาย
ไอ้แคทมึงโดนแน่ อันนี้ยังไม่จบ
อ้าวเฮ้ยแหลกว่ะ ชิบละ
อันนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง